พ่อมองเห็นเราทุกคน พ่อรู้ว่าไม่เฉพาะผู้พิการที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก หากคนดูแลก็เหนื่อยหนักไม่แพ้กัน การช่วยเหลือผู้พิการจึงควรช่วยเหลือให้พวกเขาสามารถช่วยเหลือตนเองได้ เพื่อเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการช่วยเหลือผู้พิการและผู้ยากไร้คนด้อยโอกาส ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา โครงการโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า จึงสนับสนุนงานด้านการฟื้นฟูสภาพร่างกายผู้พิการให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ช่วยดูแลและให้กำลังใจญาติของผู้พิการ รวมถึงช่วยฟื้นฟูชีวิตให้มีอาชีพ มีรายได้ เพื่อที่จะสามารถช่วยเหลือตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน เราจะยึดมั่นทำประโยชน์เพื่อสังคม ตามคำพ่อสอน และเดินตามรอยเท้าพ่อตลอดไป โครงการโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า บริษัทโอสถสภาจำกัด พลังเพื่อเสริมสร้างชีวิต